เฉลยข้อสอบต่อนะครับในข้อที่4นะครับ ในข้อที่4โอเคเขาบอกว่า ขวดใบหนึ่งมียา150มียา150มิลลิเมตร ถ้ารับประทาน ครั้งละ1ช้อนชานะครับอันนี้พิมพ์ผิดนะครับครั้งละ1ช้อนชา วันละ3ครั้ง1ช้อนชา1ช้อนชา1ช้อนชาก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ3ช้อนชา เป็น3ช้อนนะวันหนึ่งนะ3ช้อน แต่ละช้อนมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ครับประมาณ5มิลลิลิตร อ่ะ สรุปว่าวันหนึ่งก็รับประทานไปเท่าไหร่ครับ15มิลลิลิตร แสดงว่าวันหนึ่งก็ประมาณ15นะครับ แล้วทีเนี้ย มันมีทั้งหมดเท่าไหร่ครับมันมีทั้งหมด150เขาบอกว่ามันจะประมาณกี่วันล่ะก็เอามาหาร นะครับ150ส่วนด้วย15 15ตัดนะครับ15 1เป็น15 15 10เป็น150แสดงว่าคำตอบข้อนี้ก็คือ ประมาณ10วัน โอเคนะครับไม่ยากแต่อย่างใดนะข้อ4ทีนี้ข้อ5เขาบอกว่าไวรัสชนิดหนึ่งขยายพันธุ์3เท่า ทุกๆ20นาที อ่ะความหมายคือ20นาที3เท่า มา20นาทีอีก3เท่า มา20นาทีอีก3เท่า เขาบอกว่ามีไวรัสชนิดนี้อยู่ 70,000 อ่ะสมมุติว่า ตอนเริ่มต้นเลยนะเริ่มต้นเลยเริ่มจาก0มีไวรัสอยู่ 70,000 อีกนานเท่าไหร่จะมีไวรัสเท่านี้ โอเค จาก 70,000 นะครับ 70,000 เดิมเนี่ยเริ่มต้นสตาร์ทที่ 70,000 แสดงว่าจากเนี่ยมาถึงนี่20นาทีเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น3เท่าเราก็เอา3ไปคูณ3 7 21นะครับ3 7 21 0 0 0 0โอเคไหมครับ20นาทีนะครับทีนี้20นาทีต่อมาก็จะเพิ่มขึ้นอีก3เท่าก็เอา3ไปคูณเหมือนเดิมครับ3ไปคูณตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น6 3 0 0 0 0ยังไม่ใช่ยอดนี้นะครับคูณต่อครับจากนี่มา20นาทีก็จะคูณด้วย3เข้าไปอีก3 3 9 3 6 18นะ แล้วก็0อีก4ตัวผมก็ใส่เข้าไป ใส่คอมมาให้ นะครับ แสดงว่าเห็นไหมครับ ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ครับ ต้องใช้เวลา เท่าไหร่มันถึงจะได้ตามที่โจทย์ต้องการ จากนี่ถึงนี่20 20 20รวมเป็นเท่าไหร่ครับ รวมเป็น60นาที60นาทีก็คือ1ชั่วโมงนั่นเอง โอเคนะครับ ไม่ยากแต่อย่างใดในข้อนี้นะครับ มาต่อนะครับ เรามาต่อกันที่ข้อ6นะครับเขาบอกว่าค่าประมาณของจำนวนเต็มพัน ค่าประมาณของจำนวนเต็มพันนะครับของ29.1245 คูณ 12500 ส่วนด้วย 30 ข้อนี้จริงๆไม่ยาก ไม่ยากยังไงเราก็คูณเลขให้เสร็จ พอคูณเลขให้เสร็จปุ๊บก็จับหารกัน พอจับหารกันปุ๊บเราก็หาจำนวนเต็มพัน หลักการวิธีเบสิกหรือ common sense ต้องทำแบบนั้น แต่นะครับ ถ้าเราดูจากช้อย มันก็ใกล้เคียงกัน ผมจะแนะนำวิธีนะครับ แนะนำคือยังไง ข้างบนนี่29 กว่า 29 กว่า ข้างล่าง30ผมจะโมเมว่า มันมีค่าใกล้เคียงกัน สมมุติว่าข้างบนเนี่ย29 กว่ามันคือ30ข้างล่างคือ30ตัดกันมันจะเหลือ12500ถูกไหมครับข้างบน30มาคูณกับตรงนี้แล้วมาหาร30ทิ้งผมก็ตัดทิ้งเลย มันก็จะเหลือเท่านี้ แต่ ข้างบนมันไม่ใช่30มันน้อยกว่า30แน่นอน มันน้อยกว่า30นะครับแสดงว่าเวลาคูณกันมาเนี่ยมันน่าจะได้ประมาณ 12,400 กว่าอันนี้ผมคาดการณ์นะผมไม่รู้คำตอบที่แท้จริงเพราะว่าผมก็ไม่ได้คูณนะครับ มันต้องไม่ถึง 12,500 แน่นอน แล้วทีนี้ เขาบอกว่าค่าประมาณเต็มพัน ค่าประมาณเต็มพันนะครับไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ถึง5ถ้าเราประมาณค่าจำนวนเต็มเราก็จะต้องตัดข้างหลังทิ้ง คำตอบข้อนี้ก็เลยเหลือแค่ 12,000 ทันไหม คือตอนนี้ ผมมองในลักษณะว่าตัวเลขข้างบนเนี่ยมันน้อยกว่าข้างล่างยังไงซะ หารกันมันก็ต้องได้น้อยกว่า1ถ้าบนกับล่างเท่ากันปุ๊บหารกันมันจะเป็น1ใช่ไหมครับ1มาคือคูณกับ 12,500 ปุ๊บมันก็ได้ 12,500 แต่มันน้อยกว่า1พอคูณกันเสร็จปุ๊บคำตอบมันต้องได้น้อยกว่าตรงนี้ แน่นอน แต่น้อยกว่าเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แล้วทีเนี้ยเขาบอกว่าจำนวนเต็มพันตรงเนี้ยมันยังไม่ถึง5ผมก็ปัดลงก็เลยได้คำตอบในส่วนของช้อยที่2นะครับ วิธีการทำเนี่ยมันจะส่งผลให้เราแบบว่าทำได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นบางทีเราก็ไม่ต้องไปคูณเอาจนเอาเป็นเอาตายนะครับเราก็ต้องสังเกตด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้จบเท่านี้ครับสวัสดีครับ